สวัสดีค่ะ วันนี้ดวงDพามูมามูกันที่บ้านหมอแก้วนะคะ เป็นยังไงตามมาค่ะ
เนี่ยเห็นเทพจีนเต็มเลยแล้วแม่ก็คือสายมูเนาะเดี๋ยวนอกจากเทพจีนแล้วมีเทพไทยด้วยแต่วันนี้เทปเนี้ยเอาเทพจีนก่อน
ค่ะ อือหือ ได้เลย
แม่ไปทีละองค์ทีละท่านเลยว่าช่วยเรื่องอะไรบ้าง
ได้เลยงั้นเริ่มที่ซ้ายมือนะคะองค์เฮ่งเจียไต่เสี่ยฮกโจวนะคะนี่เป็นองค์แรกที่แก้วได้บูชามานะคะไปซื้อเครื่องปลุกเสกเพิ่มเติมเบิกเนตรเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนองค์ที่2ก็องค์เฮ่งเจียเหมือนกันเป็นปางเดียวกันเลยออกจากหม้อยานะคะถ้าใครที่ติดตามวรรณกรรมเรื่องพระถังซัมจั๋งก็จะรู้ว่าทำไมถึงออกจากหม้อยานะคะแล้วองค์นี้ได้มาจากที่ศาลเจ้าเฮ่งเจียที่เยาวราชเป็นไม้หอมกฤษณะนะคะกฤษณะนะคะหอมหอมมากบอกเลยแล้วอันนี้เปิดเนตรเรียบร้อยแล้วได้มาจาก
อืม เปิดเนตรคืออะไรคะเปิดเนตรคืออะไร
เปิดก็เหมือนกับว่าเวลาเราบูชาพระมาก็จะมีการเบิกเนตรทำให้มันมีสิริมงคลมีการบรรจุพลังงานที่ดีอยู่ในองค์นี้เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่าฮะ ท่านช่วยเรื่องอะไรคะ
เรื่องการงานการเงินเรื่องศัตรูใครที่กำลังเป็นเจรจางานพวกบิดงานพวกแข่งขันงานอธิษฐานของงานท่านเลยดีโดยเฉพาะพวกใครที่ทำงานเกี่ยวกับเซลล์แกบอกเลยนะเซลล์ต้องมีท่านท่านเป็นฝ่ายบูเป็นเทพที่บูเวลาขจัดปัญหาเรื่องเงินและเรื่องทองขอไปได้เลยค่ะยังไงท่านเมตตาท่านให้แน่นอนพี่ก็จะไหว้เฉพาะวันพระจีนหรือวันพระใหญ่เราก็จะถวายตรุษจีนศาสตร์จีนบางคนจะถวายของคาวเนาะ
อ่า ใครอยากจะบูชาเนี่ยหมายถึงว่าเราจะต้องไปสรรหาท่านจากที่ไหน
บางคนเนี่ยก็จะไปสรรหาตามเยาวราชหรือวัดราชนัดดาหรือตามที่เขาเปิดจองนะคะแต่ถ้าถามแก้วนะคะไปบูชาถ้าเป็นเหรียญองค์เล็กๆที่ศาลเจ้าเฮ่งเจียที่เยาวราชมีเปิดให้บูชาแล้วศักดิ์สิทธิ์จริงปลุกเสกจริงนะคะไปดูที่นั่นก็ได้หรือที่ศาลเจ้าไหนๆก็ได้เช่นกันมีเหมือนกันค่ะก็ลองเลือกดูมีหลายที่เลยหรือบางคนบอกว่าไปดูตามศาลเจ้ามาไม่สวยเลยก็จะมีร้านตรงแถวเยาวราชหรือแถวคลองเตยที่เปิดขายเขาเรียกกิมซิงภาษาจีนเขาเรียกกิมซิงไปเช่าได้แล้วก็ไปให้ร่างทรงเนาะหรือเทพเจ้าเขาเบิกเนตรให้ก็ได้เช่นกัน
อืม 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 โอเค step ต่อมาค่ะ
พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ
นะคะ
องค์นี้นะคะจะเป็นปางนั่งอยู่บนมังกรนะคะองค์นี้ที่อาจารย์นาจาที่อ่างศิลาเป็นคนเบิกเนตรให้นะคะแล้วก็องค์นี้เก่าแก่มากก็คือไม่ต่ำกว่า30ปีเอามาจากบ้านยายเป็นปางที่นั่งอยู่บนดอกบัวนะคะตำแหน่งองค์ประธานของบ้านเน้นเรื่องความเป็นสิริมงคลเพราะว่าพระโพธิสัตว์กวนอิมก็ถือว่าเป็นอาจารย์ขององค์เฮ่งเจียนะคะก็คือเป็นสิริมงคลเราก็รู้อยู่แล้วว่าพระโพธิสัตว์กวนอิมเน้นความเมตตาความช่วยเหลือโปรดปัดทุกข์นะคะเป็นพระโพธิสัตว์นะคะขจัดสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็ประทานบุตรประทานโชคลาภได้ในระดับหนึ่งเพราะท่านมีกำหนดว่าท่านมีนิพพานว่าท่านจะไม่นิพพานท่านจะไม่ตรัสรู้ถ้าท่านยังไม่ขจัดความทุกข์ของประชาชนของมนุษย์ให้หมดท่านก็ยังไม่ไปนิพพานค่ะฉะนั้นแก้วก็เลยมองว่าองค์นี้แหละ
อ่า อืม อืม อืม
ต้องมีเป็นองค์ประธานของบ้านค่ะ
อืม อ๋อ
แล้วก็ถัดมานะคะองค์ นาจาซาไทจื้อนะคะ องค์นี้นะคะ ก็อายุเก่าเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นไม้เหมือนกันนะคะ ก็จะมีการใส่เอี้ยมมาให้ องค์นี้ก็ได้มาจากที่ศาลเจ้าอ่างศิลาเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีฮูเขาเรียกผ้าคาดเอวตอนแห่กินเจอ่ะก็จะมีด้วยนะคะพระสังกระจาย
อ่าฮะ
เน้นเรื่องการเงิน
อ่า อ่า
เน้นเรื่องโชคลาภนะคะ ก็จะเฮงก็จะปังเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็องค์เก่าเหมือนกัน แล้วถัดมา ไฉสิงเอียะเราจะไหว้ช่วงตรุษจีนเห็นปะ
อ่าฮะ
อันนี้ก็จะเป็นไฉสิงเอียะสององค์นี้ไฉสิงเอียะกับองค์แชกงได้มาจากที่ฮ่องกงไฉสิงเอียะเทพเจ้าโชคลาภอันนี้ก็ท่านแชกงแชกงหมิวนะคะเนี่ยเห็นหลายคนมีกังหันด้วย พยายามให้หมุนนะเงินจะได้เข้าเวลาอธิษฐานขอทำเหมือนที่ฮ่องกงเลยค่ะ หมุนอย่าให้สะดุดอธิษฐานขอแล้วหมุนได้เลยนะคะ
หมุนอย่าให้สะดุด
ใช่
เวลาจุดธูปจุดยังไงคะ
ส่วนใหญ่ก็จะสะดุด3ดอกไหว้รวมหมดเลยนะคะอันนี้คือแก้วก็จะได้ภาพงานเลี้ยงท้อสวรรค์อันนี้ได้ตอนขึ้นบ้านใหม่แต่ว่าภาพนี้จะมีความพิเศษคือมีการปลุกเสกแล้วปั๊มหมึกนะคะอันนี้ก็จะมีการปลุกเสกมาให้เรียบร้อยแล้วมีการปั๊มประทับมาเรียบร้อยแล้วนะคะมีครบหมดเลยอันนี้ก็คือบูชาครบหมดอธิษฐานขอบางคนขอจี้กงเรื่องการเงินที่ติดขัดสุขภาพไม่ดีก็ขอท่านได้เช่นกันหรือใครไม่มีคู่ก็ลองขอได้เหมือนกันค่ะอันนี้ครบเลยอันนี้จริงๆที่ใส่กำยานบางทีก็จะจุดกำยานใส่แล้วอันนี้ก็จะใส่พวกวัตถุมงคลนะ
อืม อ๋อ อ๋อ
และอันนี้นะคะก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นทองคำแท้2 บาท แล้วก็จะเป็นพวก
อืม
ทองแดงเงินอันนี้บูชามาจากที่วัดศาลเจ้าเฮงเจีย ที่วัดไตรมิตรนะคะเอาที่เราบูชามาเนี่ยเงินทั้งหมดก็ไปสร้างศาล
อ๋อบทสวดมนต์อ๋อบทสวดมนต์จีน
นี่ไงบทสวดมนต์ ใช่ ก็ไว้ท่องเนี่ยแหละ
อืม
ช่วงไหนแบบพลังเยอะๆเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากท่องเราก็จะท่องเรารู้สึกหรือว่าเหมือนเติมพลังตัวเองในการสวดมนต์เพราะว่าจะมีสวดไทยนะคะก็อยู่ห้องพระ แล้วก็หรือสวดฮินดูก็จะอยู่ที่นู่นอันนี้ก็จะเป็นเทพจีนเพราะว่าแก้วเลือกตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งประธานของบ้านค่ะ
ด้านล่างล่ะคะ
เป็นตีจู้ค่ะอากงอาม่า
อืม
ก็คือจริงๆแล้วตำแหน่งปกติเราจะเห็นตีจู้สีแดงเนาะแต่แก้วไม่อยากให้บ้านมันสีแดงตัดกันแล้วแก้วถือว่าบ้านนี้ทั้งหลังเป็นบ้านของอากงอาม่าก็เลยให้ท่านมาอยู่ด้วยก็เบิกเนตรเรียบร้อยแล้วเพื่อทำให้เพื่อนมาทำให้แล้วก็เสียบปลั๊กไหว้วันใหญ่วันอื่นก็เลยไม่ค่อยได้เปิดแต่บางคนเขาก็จะเปิดทั้งวันทั้งคืนแต่แก้วมองว่าเอามองถึงหลักวิทยาศาสตร์มันบางทีเราไม่อยู่บ้านมันเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดไฟช็อตได้แก้วก็เลยไม่เปิดไม่เสียบก็จะเสียบเฉพาะวันพระคือจริงๆอ่ะแม่บอกว่าแก้วทำไมมึงไม่ซื้อตู้ดีๆตู้โชว์เอาผ้าเอาเพื่อ
อืม อ๋อ อ่า
ก็อยากนะแม่แต่ว่าเราหาตู้หาโต๊ะที่ครอบตีจู้ลำบากเราได้นะได้แต่ไซส์เล็กแค่นี้แล้วองค์อื่นกูจะอยู่ตรงไหนล่ะ
อ่า อ่า
กูเลยนะ
เออ
<laughs> ก็คือจะอยู่ตรงไหนก็เลยบอกแม่แต่แม่บอกงั้นซื้อผ้ามาคุมได้ แล้วถ้าจุดธูปไฟจะไม่ไหม้ผ้าฉันเหรอคือเราอ่ะคิดเยอะเรา thinking เยอะก็เลยเคยจะสั่งทำนะคะราคาค่าทำอ่ะเกือบ 30,000 งั้นพอก่อน
อืม อืม
แต่ถ้าอากงอาม่างวดนี้ให้60 ล้านก็ไม่แน่นะ
อ่ อ่ะสรุปสั้นๆใครที่อยากจะมูเทพทางจีน
อันดับแรกคือศรัทธา
อืม
ต้องศรัทธาก่อนและนับถือก่อนนะคะ มีข้อแม้บางคนชอบถามว่าบูชาพระโพธิสัตว์กวนอิมกินเนื้อได้ไหม แก้วบอกเลยไม่จำเป็นมันมาจากการที่เราดูหนังจีนนะว่ากินไม่ให้กินเนื้อวัวจริงๆแล้วถ้าประเทศจีนนะบูชาพระโพธิสัตว์กวนอิมเขายังทานเนื้อวัวทานได้อันนี้ถือว่าเลิกคิดมากตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ถ้าอยากจะบูชาพระหรือบูชาเนี่ยก็แนะนำไปตามศาลเจ้าอย่างแก้วเนี่ยจะไปศาลเจ้าพิงเจียหรือศาลเจ้านาจาที่อ่างศิลานะคะลองไปดูสองที่นี้สำหรับแก้วถือว่าศักดิ์สิทธิ์มากก็ลองไปศึกษาดูได้เลยหรือถ้าใครใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหนไปที่นั่นก็ได้ค่ะลองดูแต่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีสตินะบางคนบอกว่าบูชามาแสนแพงแสนแพงทำไมไม่ได้เหมือนพี่แก้วเลย สติค่ะทุกอย่างต้องอยู่ที่ตัวเราทำด้วยค่ะ
โอเค จบ